ผู้บริโภคอย่างเราเรานะครับ ก็ เวลา เวลา <laughs> เวลาโดนอะไรมาก็เงียบอ่าพวกคุณก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ เวลาบอกว่าเออแชร์หน่อยแชร์แต่ก็ไม่แชร์กัน นะครับ อะไรช่วยแชร์ไม่แชร์ นะครับ อะไร แบบอยากให้ถามถามเพราะเวลาคุณแชร์ไปเนี่ย มันก็จะไปเจอกับ ผู้รู้ ซึ่งบางทีผู้รู้เขาบอกเฮ้ยไม่ใช่ไอ้พระหลุดไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวกูเข้าไปหามันที่ไอ้ ชิบหายมึงมั่วเหลือเกินเนี่ยทีเนี้ยผู้รู้ก็จะเข้ามาละ พอเข้ามาเสร็จปั๊บเขามาถามผม นะครับ บางทีก็ถามเนี่ยผมอาจจะไม่รู้ก็ได้ผมก็จะถามกลับว่าพี่เออช่วยสอนหน่อย ทีเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นเป็นความรู้ที่พวกคุณน่ะได้เพิ่มขึ้น ได้เพิ่มเติม นะครับจากการแชร์ นะครับ พอพวกคุณแชร์ปุ๊บ พอมันไปเตะตาผู้รู้ที่ไอ้หานี่แม่งมั่วเปล่าเดี๋ยวกูเข้าไปหามันดิ เดี๋ยวกูเข้าไปถามมันดิ ยิ่งเซียนใหญ่มายิ่งดีครับได้ได้ได้คุยกันได้นู่นได้นี่แลกเปลี่ยนกัน นะครับ แต่ถ้าเราไม่แชร์ แล้วก็ไม่มีคนถาม ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าเนื้อดินเนี่ยผม ผมว่าผมไปสักชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย นะครับ ผมก็อธิบายหมดแล้ว นะครับทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเฮ้ยพอเราอธิบายเสร็จ เออมีใครอยากถามบ้างพี่ ตรงไหนดูเพิ่มเติมได้อีกมั่งครับเออทำไมตรงนี้มัน ส่วนตรงนี้มัน เป็นอย่างนี้อ่ะทำไมตรงนี้มันไม่เป็นอย่าง นั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นะครับพูดคุยถามมาได้นะครับ อ่าแวะเข้ามาคุยคุยคุยกันได้ หรือจะถามเรื่องอื่นก็ได้เนื้อดินผมถือว่าวันนี้เนื้อดินเนี่ยมันไปอยู่แล้วแหละ จบแล้วแต่เป็นไกด์ไลน์เฉย เดี๋ยวผมมาแบ่งแยกประเภทให้ดู แต่บอกแค่ว่าเออถ้าเจอเนื้อดินอย่างนี้มีกล้องแล้วเออเจอเนื้อดินอย่างนี้ ส่งมาให้ดู ใครบอกเก๊ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับเช่าอะไรเงี้ยแต่ราคาผมให้อยู่ประมาณพันสามพัน ไม่เกินนั้นนะครับ เพราะเวลาผมปล่อย ปล่อยพวกต่างชาติพวกสายเนื้อเขาให้อยู่ประมาณตอนนี้ให้หกพันห้าเมื่อก่อนให้สองพันแล้วก็ไล่มาสามพัน แล้วก็ไล่มาสี่พันห้าแล้วก็ไล่มาห้าพันในตอนนี้มันให้หกพันห้าแล้ว นะครับ